ไปกันที่จังหวัดน่านอีกสักครั้งค่ะคุณผู้ชมทางด้านของสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่านค่ะได้มีการจัดจำหน่ายข้าวโพดหวานเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากผลผลิตล้นตลาดในช่วงนี้ค่ะ ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดน่านค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานเชิญชวนประชาชนข้าวโพดหวานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรปลูกข้าวโพดหวานจังหวัดน่านเพื่อจำหน่ายข้าวโพดหวานและคอยช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากผลผลิตล้นตลาดโดยครั้งนี้มีทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนายวิบูลย์แววบัณฑิตเป็นประธานค่ะ
โดยข้าวโพดหวานที่นำมาจำหน่ายนะครับในราคากิโลกรัมละ 4 บาท พร้อมกันนี้ครับยังได้หารือแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดหวาน ปีการผลิต 2563 ปี 2564 โดยหอการค้าจังหวัดน่านครับประสานหอการค้าจังหวัดใกล้เคียง กระจายช่องทางการขายไปยังหอการค้าจังหวัดใกล้เคียงครับเบื้องต้นครับแจ้งปริมาณความต้องการจำนวน 5 ตัน ซึ่งจะประสานผู้รับซื้อเพื่อช่วยกระจายผลผลิต และหารือกับภาควิชาการเพื่อแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านครับสนับสนุนรถบรรทุกผลผลิตเพื่อกระจายไปยังจังหวัดต่างๆ พร้อมเน้นย้ำการประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อที่จะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อุดหนุนบริโภคข้าวโพดหวานของเกษตรกรในพื้นที่ด้วยนะครับ